夜の街前意識がれろ乱暴。遠くから来たなよみすぼらしいね。ね星にほいで肌だめ。
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม Jack 8879 นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ 5 อันดับแบบ Attack on Titan ที่น่าเล่นใน Roblox นะครับ คลิปวันนี้จะเป็นยังไงก็ map ไหนที่ผมจะจับมาบ้างอย่าลืมไปรับฟังและรับชมได้เลยครับ ไปกันเลย เอาละครับสำหรับ map แรกนะครับ ผมขอยกให้กับ map Attack on Titan Last Blade นะครับ แบบนี้ก็เป็น map Titan ที่แนว ภาพสวยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นภาพสวย ไม่อยากเครียดมากครับสำหรับ แบบนี้ผมก็แนะนำมากเลยครับคือหน้า GUI เขาเท่มากเลย มีการให้แต่งอวตารมีให้แต่งอะไรด้วยนะครับ แล้วก็จะมีด่านให้เราเล่นฆ่าไททันเป็นด่านๆไปนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับ เอาละครับก็มาอยู่กับอันดับที่2นะครับ อันดับที่2ผมขอยกให้กับเกม Titan Roleplay Simulator นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมใน Simulator บวกกับแนวแบบแนว Roleplay นะครับ คือมันใช้เราเก็บเวลแล้วก็เอาไททันไปสู้กับคนอื่นนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับ แล้วมันก็มีไททันหลายตัวให้เราเลือกใช้มากมายครับ และการเก็บเวลก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นแนวเก็บเวลนะครับ ก็แบบนี้ผมก็แนะนำอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เอาละครับ อันดับที่3ผมขอยกให้กับ map ไทย อะไรสักอย่างนี่แหละครับ มันอ่านยากอ่านยาวด้วย map นี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบสาย PVP นะครับ แล้วแบบนี้ก็เป็น map ที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครที่เราสามารถใช้ดาบฆ่าไททันได้หรืออยากเป็นไททันฆ่ากันเองได้นะครับ แบบนี้เหมาะสำหรับสาย PVP นะครับ แล้วก็มีไททันมากมายให้เราเลือกสรรนะครับสำหรับคนที่ชอบสาย PVP นะครับ แบบนี้ผมก็แนะนำแบบหนึ่งเลยครับ เอาละครับมาถึงอันดับที่4นะครับ อันดับที่4นี่ผมขอยกให้กับ map Attack on Titan Insert Playground นะครับ แบบนี้ก็เป็น map ที่เหมาะสำหรับสาย PVP เหมือนกันครับ ไททันก็มีให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะครับ หน่วยสำรวจก็มีดาบแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวค่อนข้างไวนะครับ ไททันก็ค่อนข้างที่จะสมจริงแล้วก็ มันก็เยอะจริงๆกันแหละครับ ผมไม่พูดมากแล้วกัน แบบนี้ก็สนุกดีครับ ผมก็เล่นเป็น map ต้นๆเหมือนกันสำหรับใครที่ชอบสาย PVP ครับ แบบนี้ผมก็แนะนำอีกแบบหนึ่งเลยครับ เอาแล้วครับก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่5นะครับ อันดับที่5นี้ผมขอยกให้กับ map Downfall นะครับ แบบนี้เป็น map ที่เราจะต้องฆ่าไททันอย่างเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีให้เราเล่นเป็น ให้เราสวมบทบาทเป็นไททันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะครับ ผมก็ชอบแบบนี้มากเลยนะครับ map ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็มีไททันให้เราเลือกฆ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไททันเกาะเนี่ยแหละครับสำหรับคนที่อยากเล่น สบายๆชิวๆนะครับ แบบนี้ผมก็แนะนำมากเลยนะครับ แบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ผมเล่นตั้งนานเล่นตั้งแต่เด็กๆนะ เอาละครับ และนี่ก็คือการจัดอันดับทั้งหมด แมพ Attack on Titan ที่น่าเล่นใน Roblox นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคำพูดอะไรไม่สุภาพหรือไม่ดีประการใดผมขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ